สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกขายตรงกับผมพิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสัปดาห์นี้ครับผมขอพาทุกท่านครับมาทำความรู้จักกับธุรกิจขายตรงน้องใหม่ครับนั่นคือบริษัทโมดเวลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการครับถึงที่มาที่ไปของบริษัทครับก็ได้นั่งอยู่ข้างผมครับนั่นคือคุณสรณัฐสาระสมบัติครับประธานกรรมการบริษัทโมดเวลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมต้องถามนิดนึงครับในส่วนของโมสเวลต้องบอกว่าเป็นธุรกิจขายตรงน้องใหม่
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยเริ่มต้นมานานหรือยังครับคุณสรณัฐ
บริษัท Mosel International นะครับก็ก่อตั้งได้ตั้งประมาณกลางปี
ครับ ครับผม
2555 ตอนนี้ก็เข้าจะปีที่ 2 แล้ว
อืม
ก็ ตอนนี้ก็พัฒนาในการทำธุรกิจมาเรื่อยๆ
ครับ
ครับ ก็
คือก่อนหน้านี้คุณสรณัฐเคยทำธุรกิจขายตรงอะไรมาก่อนไหมเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาเข้าสู่ธุรกิจขายตรง
ก่อนที่จะทำเป็นของตัวเองเนี่ยก็ดูศึกษามาบ้างแล้วก็อาจจะเข้าไปลองกับบริษัทอื่นมาบ้างเล็กน้อย
ครับ อ่า
นะฮะแล้วก็จริงๆศึกษาดูเนี่ยมาก็หลายปีจะเป็น10 ปีแล้วก็ได้เพราะว่าในรอบตัวเรานะคนใช้สินค้าขายตรงกันเยอะ
ครับ อืม
แล้วในประเทศไทยมีมานานแล้วแต่ว่า
ครับ
ก็ ไม่ค่อย เป็นที่รู้จักกันมากแต่ว่าถามว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยใช้สินค้าขายตรงตลอดไหมใช้ตลอด
อ่า ครับ อืม
แต่ว่าโอเคพอถึงจากนั้นผมก็เริ่มศึกษาดูว่าขายตรงเป็นยังไงซึ่งโอเคก็คือสมัยก่อนทุกคนก็รู้จักบริษัทใหญ่ๆก็คือโอเคผมก็ใช้สินค้าเขาบางครั้งผมก็ร่วม
ครับ อ่า อ่าฮะ ครับ
ลองทำดูเหมือนกัน
เรียกว่าไปลองหาประสบการณ์ลองชิมลางดูก่อนเพื่อที่จะหันมาเปิดในส่วนนี้
ถูกต้องครับใช่ โอ้ยแต่นั่น10 ปีแล้วนะฮะนั่น10ปีแล้วนะผมก็ทำมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆแต่ว่าโอเคก็คือ
อืม ครับ
โอเคเหมือนกับเป็นผู้ใช้มากกว่าแล้วก็ดูคนอื่นเขาทำ
ครับ อืม
แล้วก็ได้รับรู้ในการทำงานคนอื่นมาตลอดครับ
ครับ ทำไมครับสาเหตุถึงต้องมาเปิดบริษัทเองตรงนี้เป็นเพราะอะไร
ต้องย้อนกลับมาที่พื้นฐานของเราก่อนนะครับว่าในครอบครัวผมเนี่ยเป็นครอบครัวของคุณหมอ
ครับ อืม ครับ
พอครอบครัวคุณหมอเนี่ยผมจะเห็น ความเป็นสุขภาพหรือความผู้ป่วย
อืม ครับ
ในตั้งแต่สมัยที่ผมเป็นเด็กๆจนถึงปัจจุบัน พอทำแล้วพอเห็นแล้วเนี่ยแล้วคุณพ่อเนี่ยก็มีความคิดในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ
แกก็มองว่าถ้าทำสินค้า
อืม
สุขภาพอย่างเช่นอาหารเสริมต่างๆเนี่ยเพื่อดูแล
อืม
ผู้สุขภาพไม่ดีทั้งหลายให้สุขภาพที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นโดย
ครับ
แต่ให้ประเทศไทยดีขึ้นเนี่ย ก็น่าจะดีก็คือคุณพ่อก็ทำโรงงานผลิตชื่อ Health is Wealth
อ่า
ซึ่งเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริม
ครับ
ซึ่งเป็นเมนหลักของเป็นสินค้าโรงงานผลิตของเรา พอจากนั้นก็มองว่าเอ๊ะนอกจากนี้เราจะกระจายสินค้าเนี่ย สินค้าสุขภาพให้กับคนอื่นยังไง
อืมอืม
มีช่องทางที่ง่ายแล้วตรงๆของผู้บริโภคก็คือขายตรง
ครับ
ถึงแม้ว่าขายตรง จะไม่ค่อยเป็นจะไม่ค่อย
เรียกว่าขายตรงมันมีหลากหลายค่อนข้างที่จะคนกระโดดเข้ามาเยอะผมจะถามส่วนของคุณสอนนิดนึง
ก็ถูก
มีความมั่นใจขนาดไหนอะที่หลังจากเราไปหาประสบการณ์และเรามาเปิดธุรกิจขายตรงน้องใหม่อย่างมดเวลเนี่ย
ก็ถามว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ถามที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาไหมก็คือช่วงเป็นช่วงการเรียนรู้มากกว่า
อืม อืม
พอมาถึงปีนั้นเราเห็นสิ่งที่ควรจะพัฒนา
ครับ
โอเคตอนนี้เราจะพัฒนาต่อไปให้ ธุรกิจของบริษัทโมสเวลให้ดำเนินในตามระบบให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อ่าฮะ อือฮึ
ถามว่าช่วยในการ
ในการที่จะตรงนี้ต้องเรียกว่าต้องมีการวาง step ในการทำงานแล้วอยากให้คุณสอนัทเล่านิดหนึ่งในส่วนของแนวทางในช่วงเริ่มต้นน่ะเราใช้อะไรเป็นตัวนำร่องในการที่จะเรียกว่าสร้างการรับรู้ของธุรกิจของเรา
ที่เราใช้ตัวสินค้าเป็นหลักนะครับเพราะสินค้าเนี่ยเป็นตัวเปิดใจที่ดีของผู้บริโภค
ครับ อ่าฮะ ครับ
ถ้าเกิดสินค้าตอบสนองอย่างเช่นสุขภาพของผู้บริโภคดีขึ้น
อืม
ซึ่งหลายท่านรวมทั้งสิ่งที่ ก่อนที่จะทำบริษัทตัวนี้เราก็ลอง
ครับ
ให้ หลายท่าน
เรียกว่ามีการศึกษามีการทดลองด้วยก่อน
ทุกก่อนทุกลองก่อนตลอดเวลา
ครับ
ซึ่งผมก็ร่วมในการวิจัยด้วยเหมือนกัน
อ่าฮะ
พอหลังจากนั้นก็พอถึงขั้นโมเซลเนี่ยผมให้ ผู้บริโภคไปได้ใช้ดีผู้บริโภคสุขภาพดีขึ้น
ครับ อืม
ซึ่งเป็นแนวทางที่ชัดเจนโอเคว่าเมื่อใช้สินค้าของโมเซล
ครับ
สุขภาพโดยทุกคนจะ ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม ครับ สินค้าตัวไหนครับที่ว่าเรียกว่าเป็นตัวชูธงเลย
ตัวโชว์ธงนะครับก็คือตัวนี้ฮะก็คือพุทธพลัสตัวนี้ก็คือเป็นตัวปรับสมดุลก็เป็นเรื่องของอาหารเสริมสุขภาพเป็นหลักคือ
อ่าฮะ ครับ พุทธพัฒน์ ครับ
หลายท่านได้ รับบริโภคสินค้าตัวนี้ทุกคนจะดีขึ้นหมด
อืม ครับพุทธพัฒน์มันมีความโดดเด่นยังไงมีส่วนผสมเป็นคาวตองเป็นภูคาวหรือว่ายังไงครับคุณหนู
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับมันมี
ครับ
ข้าวตองเป็นจขันและเห็ดหลินจือ3ตัวนี้3ตัวหลักของสินค้าตัวนี้ถือว่ามีทำให้สินค้าตัวนี้
อืม ครับ
ผู้บริโภค บริโภคแล้วปรับสมดุลร่างกายทำให้สุขภาพดีขึ้น
นะฮะ เรียกว่าเป็นการเปิดใจด้วยสินค้าเป็นการนำร่องในส่วนของมดเวลนะ
ถูกต้องฮะ ตัวนี้เป็นตัวแค่ว่าเป็นตัวหลักของนำร่องตัวหลักของณตอนนี้
ครับผมแล้วปัจจุบันนะฮะเห็นนอกจากไอตัวคุณต้าพัฒน์แล้วเรามีทั้งหมดกี่กลุ่มกี่รายการครับ
ครับ ตอนนี้ก็จะ ถ้าง่ายๆก็จะ
ครับ
3กลุ่มง่ายๆก่อนก็คืออาหารเสริม
ครับ
2ก็คือสินค้าอุปโภคซึ่งจะมี เร็วๆนี้แล้วก็อีกกลุ่มนึงคือเครื่องสำอางซึ่งเครื่องสำอางเนี่ยเราจะ
อืม อืม
ตอนนี้ ออกสู่ตลาดแล้ว 4-5 ตัวแล้วครับ
ครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ โดยเมนหลักแล้ว อาหารเสริมเราเนี่ยจะมีอาหารอย่างเช่น
ครับ
ตัวผู้หญิง
อ่า
สำหรับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีสุภาพบุรุษ
อ่าฮะ
แล้วก็ปรับสมดุลอันนี้เป็นตัวหลักของสินค้าอาหารเสริมของเรา
อืม ครับ
ครับ
การทำตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าสื่อสารสร้างการรับรู้ง่ายไหมต่อสินค้าแต่ละตัวเนี่ยในการทำช่วงแรกเพราะว่าต้องบอกว่าส่วนของโมดเวลเองก็ถือเป็นน้องใหม่จริงๆ
ครับ
ก็หลายๆค่ายก็เกิดขึ้นมาเยอะ
ครับ
เรามีการวางเป้าหมายมีแผนงานในตรงนี้ยังไงในการที่จะกระตุ้นคนเข้ามาสู่ธุรกิจบ้างฮะในช่วงแรก
ตอนที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเราใช้วิธีการให้ผู้บริโภคได้ลองสินค้า
ๆครับ อืม
พอลองสินค้าที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเริ่มให้ผู้
ครับ
ลองสินค้า
ครับ
ตอนนี้ฐานของผู้บริโภคค่อนข้างจะกว้างมากขึ้นตอนนี้ก็มองว่าเราจะพัฒนาผู้ทำธุรกิจ
อ่า ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังเน้นให้ ผู้ลองใช้
อือฮึ
แล้วก็ผู้บริโภคแล้วตอนนี้ก็พัฒนาความเป็นธุรกิจอาจจะมีซึ่งจากอนาคตจะมีการ พัฒนาความเป็นผู้นำความการทำธุรกิจให้มากขึ้น
ครับ ครับ อืม
โดยที่จะมีซึ่งตอนนี้ผมก็มี มือไม้สำคัญที่ผมตั้งใจตามแนวที่ผมต้องการ
อ่าฮะฮะ
เพราะถ้าที่ผ่านมาเนี่ยอาจ
ครับ
จะไม่ค่อย สะดวกไม่ค่อย จะไงดีไม่ค่อยจะ
เรียกว่าจะเริ่มมีคนมาเสริมทัพในส่วนของช่วยขับเคลื่อนธุรกิจ
ช่วย ถูกต้อง
อยากจะถามคุณอู๋นิดนึงนอกจากสินค้าและในส่วนของกลยุทธ์อื่นๆช่วงแรกๆที่เราเสริมทัพเข้าไปไม่ว่าจะเป็นการระบบ training หรือว่าโปรโมชั่นนี้เรามีการอัดมากน้อยแค่ไหนช่วงเริ่มต้น
ปีนี้จะได้เห็นครับ
อืม
ว่าเราจะมีอะไรที่มากขึ้นกว่าสิ่งที่ผ่านมา
ครับ อืม
ทั้งโปรโมชั่นและการ training หรืออื่นๆทั้งระบบต่างๆเนี่ยเราจะพัฒนาจากสิ่งที่ผ่านมา
ครับ ครับ
สิ่งที่ปีที่มาเป็นการเรียนรู้แต่ตอนปีนี้ปี
อืม
2557 เป็นปีที่การเติบโตของบริษัทเราให้ดำเนินและเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น
ครับ อืม อืม
จะบอกก้าวกระโดดไหมก็ต้องบอกก้าวกระโดด
อืมในช่วงปีเสร็จอยากให้คุณอูมองค่อนข้างที่จะพอใจมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่เราเข้ามาสู่ธุรกิจขายตรงในช่วง ที่ผ่านมา
ถามว่าส่วนที่ผ่านมา
ครับ
ถ้าเกิดหลายๆท่านจะเห็นว่าวัสมอเซลอาจจะดูเงียบๆอาจจะเงียบมันก็ไม่ได้เงียบซะทีเดียวเนื่องจากว่าเราให้กับผู้บริโภคเป็นหลัก
อ่า ครับ
แต่ถามว่าถึงขั้นเติบโตนี่อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
ค่อยๆที่ผมเรียนให้ทราบคือเราค่อยๆโตแล้วก็ไปเรื่อยๆ
ครับ แสดงว่าต้องบอกว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะเดินเครื่องเต็มตาศึกเลยนะหลังจากต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับคงจะยังไม่เคยเห็นในส่วนของธุรกิจขายตรงมดเวลสักเท่าไหร่ครับต้องบอกว่าในปีนี้
เดินขึ้น เต็มที่เลยครับ
ต้องเห็นมดเวล ออกตามสื่อหรือตามเรื่อง ภูมิภาคต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะ
ได้เห็นนะ ได้เห็นครับได้เห็นครับ
ถ้าให้คุณอู๋พูดถึงทิศทางของหรือเป้าหมายของมดเวลในนับจากเนี้ยคุณอู๋มองยังไงบ้างครับ
ตอนนี้บริษัทมอสเวลจะพัฒนาให้ในทั้งระบบแล้วการทำงานแล้วก็การดูแลสมาชิก
ครับ ครับ อืม ครับ
ให้ทำงานได้สะดวกง่ายขึ้นแล้วถึงอย่างไรก็ตามบริษัทของ
อ่าฮะ ครับ
Moswell International เนี่ยก็จะสนับสนุน สมาชิกทุกท่านให้ดำเนินงานให้ประสบความสำเร็จ
อ่า ครับ
ซึ่งจะมีได้หลายวิธีซึ่งก็แล้วแต่กรณีของแต่ละท่านว่าสามารถพัฒนาแต่อยู่ในกฎในแนวทางของนโยบายของเรา
ครับ
ว่าเราจะมุ่งหน้าสู่หนึ่งคือ คุณภาพคู่คุณธรรม
อ่า เรียกว่า
ก็ซึ่ง
จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเข้ามาเสริมทัพกับคนที่กำลังจะเข้ามาอย่างมากทีเดียวฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ปัจจุบันเนี่ยเป็นไงสมวนของสมาชิกอะเรามีมากน้อยแค่ไหนครับคุณ
สมาชิกตอนนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นผู้บริโภคตอนนี้หลักอยู่ที่
ครับ
6,000 รหัสตอนนี้แต่ว่าส่วนอย่างทราบนะคือตอนนี้ส่วนใหญ่ก็คือผู้บริโภคส่วนใหญ่
อืมอืมอืม ครับ
แต่ว่าจะให้พัฒนาเนี่ยโอเคตอนนี้เราจะค่อยๆผู้บริโภคเริ่มสนใจปากต่อปากแล้วตอนนี้แต่ก็จะให้เขาหลายโปรแกรมหลายอย่างเนี่ยให้เขาพัฒนา
อ่ะ ครับ ครับ อืมครับ
ให้เขาเป็นนักธุรกิจของมอสเวลให้อยู่ในเป็นครอบครัวของมอสเวลให้ได้
อ่าฮะ อืม
แล้วเติบโตได้ขยายความเป็นครอบครัวมอสเวล
ครับ
ให้ออกไปให้ทั่ว
อืม
ประเทศและอาจจะถึงบริเวณพื้นที่ประเทศใกล้เคียงกับเรา
ครับอืม
ในอนาคต
ก็เราก็มีแผนในส่วนของการที่จะเข้าไปบุกตลาด AEC ด้วยเนาะในส่วนของมดเวลครับ
ครับด้วยครับ ด้วยครับ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์นะครับของธุรกิจมดเวลนะครับสำหรับในช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงในส่วนของยุทธศาสตร์ปี 2551 นะครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสน่ะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเจาะลึกขายตรงกับผมพิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสำหรับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงยุทธศาสตร์การบุกตลาดครับในปี 2557 นี้ของบริษัทโมเบลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับ ซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราถึงยุทธศาสตร์นับจากนี้ครับ นั่นก็คือคุณธีรเมธขำคงครับ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทโมเบลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับ สวัสดีครับ
นี่ครับนี่ครับ
ครับต้องบอกว่าปีนี้การแข่งขันของธุรกิจขายตรงค่อนข้างที่จะเรียกว่าดูเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียว ในส่วนของโมเบลมีการเตรียมแผนรุกปี
เป็นเรื่องปกติ
257 นี้ยังไงครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับมันเป็นธุรกิจที่
ครับ
ทุกคนรู้อยู่นะครับว่าเรื่องของมีผล
ครับ อืม
กระทบหลายๆอย่างซึ่งปีนี้มันก็มีส่งผลกระทบตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของเราที่จะปรับทัพใหม่เนี่ยเราต้องบอกก่อนเลยว่าเราก็คงจะต้องสู้ตลาด พอสมควร
ครับ
นะครับอย่างตอนนี้เราก็ได้มีการรุกตลาดในจุดที่ เสี่ยงในผลกระทบในเรื่องของการเมืองน้อยที่สุด
อืม อืม
นะครับที่เรากำลังจะลงไปตอนนี้นะครับแล้วก็เร่งในเรื่องของยุทธศาสตร์เหตุผลเพราะว่าหนึ่งระยะ หลายๆปีที่ผ่านมาก็คือ2 ปีที่ผ่านมาของบริษัทเนี่ยที่เปิดมาเนี่ยนะครับเป็นการที่เรียกว่าลองตลาดมากกว่า
ครับ อืม
นะครับยังไม่ได้บุกตลาดมากมากเท่าที่ควรใช่ไหมปีนี้จะเป็นปีที่เราต้องรุกตลาดให้เร็ว
ครับ อ่า
ผมถือว่าวันนี้หลายๆหลายๆที่ถือว่าเป็นวิกฤต
ครับ
แต่ผมมองว่าวันนี้มันคือโอกาสของมดเวลจริงๆ
อืม อืม
เป็นโอกาสเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าที่อื่นเขาไม่ค่อยกล้าทำอะไรเนื่องอาจจะเรื่องของเงินทุนเรื่องของสินทรัพย์ถูกต้องไหมฮะเรื่องของโรงงานผลิตอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ของเรามันจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เพราะฉะนั้นมันอันเนี้ยคือวิกฤตของคนอื่นแต่เรากำลังมองว่ามันเป็นโอกาสของเรา
ครับ อืม
ที่เราจะก้าว ข้ามทันที
อืม
ครับอันนี้คือตรงนี้
เราวาง step ไว้ยัง